น้องพลอยอายุ ยี่สิบ ปี ปรับลุคใหม่พ่อหวงหนักมาก ยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งน่ารักแถมความสามารถรอบด้านจริงๆ สำหรับพลอยมงกุฎเพชร ลูกสาวคนเก่งของเท่งเถิดเทิง ที่ล่าสุดก็เรียนจบระดับชั้นมัธยม และเข้าสู่การเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดมีการอัพรูปในอินสตาแกรมทำหน้าใหม่สวยจนหลายคนสงสัยว่าพ่อหวงจนถือไม้เรียว เท่งเถิดเทิงไม่ห้าม น้องพลอยลุคสวย ลั่นลูกโตแล้ว ยุคนี้ไม่ต้องใช้ไม้เรียว ขำๆ หนุ่มๆ พากันเรียกพ่อตา เปิดภาพล่าสุด พลอยมงกุฎเพชร ลูกสาวศิลปินตลกชื่อดัง เท่งเถิดเทิง หลังอัพความสวย เผลอแป๊บเดียวโตเป็นสาวเต็มตัว ยิ่งโตยิ่งฉายแววความสวย หลังเจ้าตัวเผยเปลี่ยนลุคจากสาวน้อยน่ารักสดใส กลายเป็นสาวสวย หนุ่มๆชื่นชอบเป็นแถว พากันแห่เข้ามาคอมเมนต์ขอสมัครเป็นลูกเขยพ่อเท่งรัวๆ และเป็นผู้หญิงที่สวยจริงๆแบบไม่ปิดบังใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะทำจมูกตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด จากที่สวยอยู่แล้วยิ่งสวยขึ้นไปอีก และล่าสุดน้องพลอยหน้าเปลี่ยนอีกแล้ว เนื่องจากได้ไปปรับรูปปากอัพความสวยตามสไตล์สายฝอมา พร้อมกับทรงปากอวบอิ่ม ซึ่งก่อนหน้านี้พ่อเท่งเคยบอกว่าให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องที่ลูกสาวเผยลุคสวย เท่งให้สัมภาษณ์เขาก็โตเป็นสาวแล้ว ถามว่าห่วงไหมก็ห่วงเป็นธรรมดา เพราะว่าเป็นลูกสาว ทั้งนี้ไม่ว่าลูกสาวหรือลูกชายก็ห่วงหมดแหละ ที่โดนแซวว่าถือไม้เรียวแล้ว คือไม่มี ยุคนี้สมัยนี้แล้ว ปล่อยให้เขาได้เติบโตและเรียนรู้ในแบบฉบับของตัวเอง ขอแค่เป็นคนดีก็พอ ย้อนเวลากลับไปเธอคนนี้มาพร้อมเหล็กดัดฟัน รอยยิ้มสดใส เป็นที่พูดถึงตั้งแต่เด็กๆ สำหรับลูกตลกคนดัง น้องพลอยมงกุฎเพชร ที่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีแล้ว พัฒนาการความสวยของน้องก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกัน